เหตุแห่งความสุขพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนไว้ สิเลนะสุขติงยันติ หังบ่เอา บ่มัก สิเลนะโภคสัมปทา ก็บ่เอา บ่มัก มันบ่ม่วน มันบ่ได้ตามใจเจ้าของซะแล้วมันบ่ม่วน นี่ล่ะคนเฮา บ่รู้จักพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วของดี ก็ล่วงละเมิด พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่เศร้าหมองนำดอกมีแต่เฮา ผู้ล่วงละเมิดเท่านั้นเป็นผู้เศร้าหมอง พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็มีอยู่ในโลกนี้ สีลังโลเกอนุตตโรว่าซั่น ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเป็นของยอดเยี่ยมในโลก หลายอยู่เนาะมื้อนี้ ฝนบ่ตกพัดร้อน ฝนตกก็ไปยากมายาก จักแนวใดพอดี ภาวนาเป็นสิ่งสำคัญ บ่ควรขาด แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ คือกันกับกินข้าวนี่ล่ะ ข้าวก็บ่ควรขาด ขาดกินข้าวมื้อหนึ่งซะ มันก็กระสับกระส่ายกระวนกระวายเป็นทุกข์ ภาวนานี่เป็นอาหารของใจ ขาดมื้อหนึ่งก็เป็นทุกข์คือกัน ใจเราก็บ่มีความสุข จึงบ่ควรขาด ยิ่งซุมื้อนี้โลกมันเดือดร้อน น้ำมันก็แพง ข้าวก็ถูก ข้าวเปลือกถูก ข้าวสารแพง ในยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง แม่นหน่วยหมากหน่วยละ10 บาท <laughs> หมากแพง ในหน้าฝนแล้วมันก็สิลงมาแน่แล้วล่ะ คนเฮาซุมื้อนี้หาความสุขบ่ได้ มีแต่ความทุกข์ แต่ว่าความสุขความทุกข์น่ะ บ่แม่นผู้ใดเฮ็ดให้เฮาดอกเฮาเป็นผู้เฮ็ดเอา เฮาเป็นผู้สร้าง เฮาเป็นผู้รับผล บ่แม่นวันเดือนปี อิหยังดอก โตเฮานี่ล่ะเป็นผู้สร้างเหตุแห่งความทุกข์ แล้วก็ได้เสวย ผลคือความทุกข์น่ะเอิ้นว่าวิบาก เหตุแห่งความสุขพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนไว้ สิเลนะสุขติงยันติ หังบ่เอา บ่มัก สิเลนะโภคสัมปทา ก็บ่เอา บ่มัก มันบ่ม่วน มันบ่ได้ตามใจเจ้าของซะแล้วมันบ่ม่วน นี่ล่ะคนเฮา บ่รู้จักพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วของดี ก็ล่วงละเมิด พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่เศร้าหมองนำดอกมีแต่เฮา ผู้ล่วงละเมิดเท่านั้นเป็นผู้เศร้าหมอง พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็มีอยู่ในโลกนี้ สีลังโลเกอนุตตโรว่าซั่น ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเป็นของยอดเยี่ยมในโลก พระพุทธเจ้าแสดงว่าเยี่ยมจังใด เนี่ยก็เบิ่งแค่ศีลห้านี่ล่ะ คันเฮาพากันรักษาศีลห้า เฮาก็มีความสุขล่ะก็เป็นผู้ยอดเยี่ยมในโลกล่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญปานนั้นเด้ เป็นคุณแห่งความสุขคักๆนี่ล่ะ คันผู้ใดบ่รักษา ก็ทุกข์หั้นแล้ว ได้ประสบทุกข์ ตัวอย่างง่ายๆ ผัวเมียบ่มีศีลศีลบ่เสมอกัน ก็อยู่นำกันยาก ผัวเป็นผู้มักมากในกามก็ไปเล่นสู่แสเล่นสาว เมียมักมากในกามก็ไปเล่นสู่ก็ลองเบิ่งกันตัวกับไฟคักๆนี่แหละ บ่เข็ดบ่หลาบบ่จื่อบ่จำก็ได้รับความทุกข์อีหลี นี่จังว่าศีลน่ะเป็นสิ่งยอดเยี่ยม ศีลเป็นเหตุให้เกิดสุขว่าซั่น พระพุทธเจ้าแสดงเฮาก็พอเห็นอยู่ เฮาก็พอได้ เบิ่งในโลกนี่ล่ะมันมีอยู่แล้วนะ มันมาแต่หม้องอื่นเด้ มันเป็นของมีอยู่แล้ว ผู้ใดล่วงละเมิดก็ได้รับทุกข์ขึ้นมา รับความทุกข์อันเกิดจากล่วงละเมิดศีล นี่แหละ ของยอดเยี่ยมในโลก มันมีพระพุทธเจ้าแสดงไว้ การเห็นอันยอดเยี่ยมก็คือกัน ทัศนานุตตริยะว่าซั่น การได้เห็นอันยอดเยี่ยม สมนานันจดัสนัง การได้เห็นสมณะ เป็นสิ่งอันยอดเยี่ยมเป็นมงคล สิ่งเหล่านี้ล่ะ ของยอดเยี่ยมในโลกเลยเนี่ยคนบางคนเขาก็บ่อยากเห็นดอกพระก็ได้ บ่อยากเห็นสมณะ เห็นแล้วว่าโอ้ยซวยหลายมื้อนี้ว่าซั่นหากินบ่หมานละกูว่าซั่น เห็นพระนำทาง มันก็มีแหละ ผู้คิดจังซั่นก็มี บ่รู้จักว่าการได้เห็นน่ะเป็นสิ่งอันยอดเยี่ยม การได้เห็นสมณะผู้สงบระงับ เป็นมงคล เพิ่นเรียกว่าทัศนานุตตริยะ เห็นหยังจังสิยอดเยี่ยมเห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระธรรมเจ้าเห็นพระสงฆ์เจ้า พระพุทธเจ้าเฮาก็เกิดบ่ทันเพิ่นแล้วว่าด้วยพระรูปพระโฉม เฮาก็บ่ทันแล้ว ส่วนพระธรรมนี่พอมีอยู่ให้เฮาได้เห็นอยู่นี่ มีอยู่พระสงฆ์ก็คือกัน พระอริยสงฆ์ ยังพอมีประดับโลกให้เฮาได้เห็นอยู่ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหล่านั้น ก็เป็นของภายนอกอยู่ ก็เป็นมงคลอยู่แต่ว่านั่นเป็นภายนอก พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้ ให้เฮา หันเข้ามา มองให้เห็นพระพุทธเจ้าภายใน คือการภาวนานี่แหละ การมาสำรวมระวัง จิตใจของเฮาบ่ให้ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น ยกเอากรรมฐานคืออานาปานสติ เป็นที่ตั้ง คือการเบิ่งลมหันใจเข้าเบิ่งลมหันใจออก มีสติประคับประคองจิตใจของเฮา อยู่ในการเบิ่งลม ใหม่ๆก็อึดอัดธรรมดา เพราะว่าเฮาเคย ปล่อยตามอำเภอใจเฮามาแล้ว ใหม่ๆมันก็อึดอัดคือกันกับเฮาย้ายไปอยู่หม้องใหม่ล่ะที่แรกก็อึดอัดก็ธรรมดาอยู่ไปหลายมื้อไปมันก็ชิน ก็เป็นเรื่องปกติ การภาวนาเบิ่งลมหันใจก็คือกัน เบื้องแรกก็อึดอัดคือจั่งเฮามันเพ่งโพด แต่จริงๆก็บ่โพดดอก ถ้าสิให้เฮามาเบิ่งปล่อยเบิ่งธรรมดาเนี่ยอันโดดมันก็หนีไปทางอื่นแล้ว ต้องมีสติเพียรเพ่งเอา เบิ่ง มันน่ะสิค่อยปรับ ความพอดี มันสิค่อยปรับความพอดีเบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออกนะ ว่างจากกิจต่างๆก็ตั้งสติเบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออก นะ ว่างจากภารกิจต่างๆ ตั้งสติ ในกิจที่ทำคำที่พูดอันนี้เอิ้นว่าการฝึกสมาธิ ในชีวิตประจำวันของเฮานะ คายากเวียกยากงานอยู่ บ่ได้เบิ่งลมหันใจดอกว่าบ่มีเวลา ผู้ลางคนก็ว่า ยากการยากงาน บ่มีเวลาที่สิภาวนาว่าซั่น จริงๆแล้วเฮาทำงานอยู่ก็ดี เฮาก็หันใจอยู่แหม โอ้ย ข้าทำงานอยู่บ่ได้หันใจดอกก็ว่านั่นก็ใคร ทำงานก็หันใจแม้กระทั่งการนอนหลับเฮาก็ยังหันใจเสยอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว มันมีตั้งแต่ว่าเฮาต้องสร้างสติของเฮาขึ้นมา ให้ตามรู้ทันลมหายใจเฮาให้มีสติประคับประคอง จิตของเฮาอยู่กับลมหายใจ นั่นแหละ เมื่อเฮาพยายามฝึกฝนอบรม จิตใจของเฮาอยู่จังซี่ล่ะ ว่างบัดใดก็ คิดพ้อบัดใดก็เบิ่งไปนำ เดี๋ยวต่อไปมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้มันบ่ปกติ มันเก่ง ก็เป็นธรรมดามันใหม่อยู่ พอมันเก่าแล้วมันก็เซาเก่งแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วมีสติ ง่ายๆนะ ตอนใหม่ตอนจังซี่มันก็ยากอยู่แหละมันใหม่ นะ พอเราได้ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดเอาคักๆแล้ว มันก็ง่าย ต่อไปมันก็สิเป็นอัตโนมัติ ตอนแรกก็ได้ฝืนตั้งเอา นี่คือการฝึกฝนอบรมนะ มันก็ต้องจั่งซี้แหละ ฝึกไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ หันใจเข้า หันใจออก หรือคำบริกรรมใส่ไปนำ หันใจเข้าพุทหันใจออกโธ ก็แล้วแต่เฮา คันสิบ่บริกรรมก็ได้อยู่ แต่ว่ามันแฮ่งเผลอหนีไปง่าย ฉะนั้นเฮาก็เลยจำเป็น มันเป็นการฝึกฝนอบรมนะ การฝึกจิตนะ แล้วแต่สิเอาเป็นบรรทัดฐานทั้งหมดทั้งมวลก็บ่ได้ ผู้ลางคนสติมันน้อย วาสนามันเคยบำเพ็ญมาน้อย เบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออกคราวเดียว มันก็เผลอไปทางอื่นล่ะ มันบ่ได้ ก็ต้องอาศัยมีคำบริกรรมนำ คำบริกรรมน่ะมันหลงมันลืมก็ต้องใช้การนับเข้านับออกนำ เพิ่มเข้าไป อันนี้เอิ้นว่าแล้วแต่อินทรีย์ บารมีไผมัน บ่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วมันก็ง่าย เบิ่งลมหายใจเข้าหายใจออกคันโดนจิตมันก็สงบ รวมลงเป็นสมาธิแน่วแน่ เข้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วเอิ้นว่าทัศนานุตตริยะ ได้เห็นพระพุทธเจ้าภายในขึ้นมา เนี่ยเป็นสำคัญเด้ <coughs> นี่แหละการฝึกฝนอบรมเฮาเนี่ยมันต้องฝึกให้เข้าไปนี่ เป็นสิ่งสำคัญ เฮาคิดพ้อยามใดก็เฮ็ด อย่าปล่อยจิตปล่อยใจให้ไหลเตลิดตะเลยไปตามบุญกรรมวาสนาจั่งซั้น เฮาต้องฝึกฝนอบรมเอา วาสนาเฮ็ดเอาเอง บ่แม่นผู้ใดมาบันดลบันดาลให้เฮาเด้ การประพฤติปฏิบัตินะ วันเวลาปีเดือนมันก็มีแต่มืดกับแจ้ง เตรียมถ้าค่ำไปซื่อๆดอก แจ้งแล้วก็เตรียมถ้าค่ำ ค่ำแล้วก็เตรียมถ้าแจ้งอยู่พอปานนี้ แต่ว่าชีวิตมันหั้งหมดไปนำ ชีวิตของเฮามันหมดไปนำมืดกับแจ้ง หมดไปหมดไปทุกขณะ เฮาประมาทบ่ได้ โอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่สุดแล้ว เฮามีบุญมีวาสนา ได้มายินดีในพระพุทธศาสนา คำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ขนขวายเอา ถ้าเฮาบ่ขนขวายซะตอนนี้น่ะ พญามัจจุราชมันตามมาทันซะแล้วก็สิฉุดขาเอาชีวิตเฮาไป หมดหวังละ พญามัจจุราชตามมาทัน อันนี้มันก็เริ่มตามมาแล้ว เฮ็ดให้เจ็บให้ป่วยให้เป็นนั่นเป็นนี่ นู่นนี่นั่น สัมปปีแนว ภาวนาบ่ได้แล้ว คันสิสวดมนต์ภาวนาได้ก็สัมปปีแนวสิเป็น เนี่ย คันมันได้เจ็บได้ป่วยแล้ว มันสิมาฝึกฝนอบรมมันบ่ได้ผล จิตใจมันเริ่มอ่อนแอแล้วก็ร่างกายมันอ่อนแอ เพราะใจของคนที่บ่ได้ฝึกได้หัดน่ะ มันเป็นใจที่อ่อนแอ ใจบ่เข้มแข็ง เมื่อร่างกายป่วยใจก็ป่วยไปนำ ภาวนาบ่ได้ดอก เพราะฉะนั้นซ้ำมาท่านได้พอท่านได้ป่วยหลาย ซ้ำพอมีโอกาสมีกำลังอยู่ฟ้าวขวนขวาย ทำความเพียรท่าใดได้ก็รีบทำ พายรีบพาย ตลาดจะสายจะตลาดจะไหว้สายบัว ตลาดจะสายบ่นะเพราะว่า สายบัวจะไหว้ บอกให้ฟ้าว ฟ้าวจ้ำ ฟ้าวพาย พญามัจจุราชมันบ่ค่อยถ่าได้บ่ว่าถ้าให้ป่วยให้เฒ่าซะก่อน จั่งสิมาหยิบมายามมาเยี่ยมมายามเฮา มาได้ซุมื้อ เผลอบ่ได้ก็แม่นตายบ่นั้น เพราะฉะนั้นล่ะอย่าประมาทอย่าเพิดอย่าเพลิน ชีวิตเป็นของน้อยนิดเดียว เทวดาเขาเห็นเฮานี่โอ้ยจะมันตายมันเกิดเนาะคนนี่ เทวดาซุมเขาอายุยืน100 ปีเฮาเป็นมื้อหนึ่งเขาจังซี่เขาเหลียวเห็นเฮาโอ้ยจะมันเกิดมันตายเกิดตอนเช้านี่ตายแล้วว่าซั่น มื้อนี้ว่าในบ่ายท่านได้ค่ำอยู่ตายแล้ว ซ้ำเห็ดนี่เว้ย ซ้ำเฮาเบิ่งเห็ดนี่แหม เทวดาซุมอายุยืนนี่เบิ่งเฮานี่ซ้ำกันกับเฮาเบิ่งเห็ด เห็ดอยู่ในโคกน่ะ ยามมื้อเช้ามันก็โผล่ดินขึ้นมายามมื้อแลงมันก็บานแล้วเริ่มเหี่ยวแล้วเริ่มเน่าแล้ว คือกันนี่ล่ะ เทวดาเขาเห็นเฮาก็ซ้ำเฮาเห็นเห็ดเนี่ย ชีวิตของเฮามันน้อยนิดส่ำนั้นล่ะ ยังพากันประมาท ยังพากันเพิดกันเพลินอยู่บ่ขวนขวายเอาประโยชน์ให้ได้ ให้เกิดให้มี ปล่อยเจ้าของถิ่ม ประโยชน์ตนก็บ่ได้ประโยชน์โลกเขาก็บ่ได้ เป็นสำคัญ ยังว่าประโยชน์ตนนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ อัตถะคือประโยชน์ ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขวนขวาย เฮ็ดเอา บ่เฮ็ดบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ดอกกิจอันนี้ ต้องบำเพ็ญให้บริบูรณ์ด้วยตนเอง ครูบาอาจารย์ก็เป็นแต่ผู้บอกพระพุทธเจ้าก็บอกซื่อๆเฮาพยายามฝึกฝนอบรมจิตใจของเฮา ให้สงบระงับเข้าถึงผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้คือจั่งใดบ่มันเดาเอาเด้ จิตละเอียดคือจั่งใดบ่มันเดาเอาเด้ บ่มันคิดเอากาเอาเด้ ฝึกฝนอบรมจิตใจของเฮาเรื่อยๆเรื่อยๆเบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออก ให้เห็น กาย ของเฮาน่ะ ระงับลง กายสังขารระงับลงดับลง วจีสังขารดับลงมโนสังขารดับลงให้มันได้เห็นแหม ภาวนาแหมให้เห็นก่อนเฮาสิตาย ฝึกฝนอบรมเข้าไปนี่แหละ เฮาบ่ฝึกบ่ได้ตายแล้วจังสิมาเลาะสิตายจังสิมาฝึกมันบ่ได้ผลดอก มันบ่ได้ผล เพราะฉะนั้นให้รีบขวนขวายเอา ตราบใดที่ยังมี กำลังอยู่นี่ฟ้าวเฮ็ดเอามันได้ ตายแล้วมันเป็นการเนิ่นช้าจักสิไปไสเด้ ตอนนี้เป็นคนอยู่ มี ความคิดความอ่าน มีกำลังเฮ็ดได้ซุแนวแหมคนแหม คันบ่ฟ้าวขวนขวายตอนนี้มันก็บ่ได้ล่ะ เนี่ยฝึกฝนอบรม ให้มันเข้าไปถึงความสงบระงับ กายสังขารนี่ระงับลงดับลง ให้เห็น กายสังขารคืออย่างลมหันใจนั่นแหละ ดับลงไป ให้เฮาเห็นกับหูกับตาเฮานี่ภาวนา วจีสังขาร คือความปรุงแต่งอยู่ภายในระงับลงดับลง มโนสังขารคือจิตก็ดับลงไปนำคือกันให้มันเห็นติล่ะ แนวเข้าไปจนบ่รู้จักหยังพุ่นก็ได้ตัว เนี่ยฝึกใหม่ๆน่ะมัน เบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออกบางเทื่อมัน จิตมันแน่วแน่มันหันใจลุบเข้าไป หายเข้าไปนำลมเลยก็มี นะ แต่ว่าไปแนวอยู่ไสแล้วแต่ว่าไปอยู่ไสแต่ว่าก็ฮู้อยู่แต่ว่าฮู้แต่ว่าฮู้อยู่ไส บ่มีความสำคัญมั่นหมายอันนั้นคือจิตมันรวมอ่ะ เฮาก็บ่ได้สำคัญว่าจิตรวมพร้อม นี่แหละเวลาจิตรวม มันเลยเจตนาเฮาไปพุ่น นี่แหละเฮ็ดเข้าไปฝึกฝนอบรม จังสิเอิ้นมาถึงพระพุทธเจ้า นี่แหละทัศนานุตตริยะ การได้เห็นพระพุทธเจ้าคือพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็ต้องฝึกเข้าไปจังซี่แล้ว ก็ธัมโมก็เห็นน่ะพระธรรม สังโฆก็เห็นนั่นแหละผู้พยายามประคับประคองจิตใจอยู่หั่นนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าทัศนานุตตริยะเฮาก็สิคอยได้เห็นซั่นตัว เมื่อได้เห็นจิต สงบระงับลงไปจังซั่นละโดนไปฝึกไปเรื่อยๆมันสิคอยเห็นสภาวะ ของธรรมชาติธรรมะ ต่างๆปรากฏขึ้นในจิตในใจ มันสิคอยรู้คอยเห็นว่าธรรม มันสิคอยรู้คอยเห็นว่า สิ่งต่างๆบ่เที่ยง มันสิคอยรู้คอยเห็น เห็นความบ่เที่ยงนั่นล่ะ ก็เห็นความทุกข์ เห็นความบ่เที่ยงนั่นล่ะก็เห็นความบ่อยู่ในอำนาจของตน เป็นอนัตตานั่นล่ะเนี่ยก็บ่ได้ไปหาเว้าอีหยังหลาย ก็ฝึกฝนอบรมไป จิตใจมันสิคอยสงบระงับเฮ็ดลงไป สิ่งที่แท้ ก็คือ มุ่งหวังให้จิตรวมลงไปเป็นสมาธิอันแน่วแน่ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เดี๋ยวนี้เฮาบ่ฮู้ธรรม บ่เห็นธรรม บ่เป็นไปในธรรม ก็คือจิตมันบ่รวม ก็ต้องเข้าใจหม่องนี้ ธรรมะน่ะเป็นของมีอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องมือเฮาบ่มี คือความที่จิตรวมลงเป็นสมาธิน่ะ นั่นน่ะคือเครื่องมือ เป็นสิ่งสำคัญ ธรรมะมีอยู่แล้ว เฮาบ่เห็นเพราะว่าจิตเฮาบ่สงบ จิตเฮาบ่รวม จิตเฮาบ่เข้าถึงผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เลยบ่รู้จักธรรมะ อยู่กับธรรมะนี่แหละ แต่ว่าก็เป็นโลก โลกทั้งปวงนั่นล่ะ คันจิตมันรวมลงไปเป็นสมาธิ จิตมันสงบแล้วก็เป็นธรรม เดี๋ยวนี้น่ะ ธรรมมันเป็นโลกก็เพราะว่าหยัง ธรรมที่เว้ามาหลายๆ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นโลกก็เพราะว่าจิตบ่สงบนั่นเอง คันจิตสงบแล้วธรรมก็เป็นธรรม โลกก็กลายเป็นธรรมขึ้นมา คันจิตบ่สงบธรรมก็กลายเป็นโลก จั่งซี้ล่ะ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดฝึกฝนอบรมจิตใจของเฮาให้มันรวมสงบเป็นสมาธิดูๆ มันก็ค่อยละเอียดเข้าไป จิตรวมแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อมันละเอียดต่างเก่าเข้าไป นั่นเรียกว่าจิตละเอียด รวมดูต่อดูเข้าไป มันกลายเป็นจิตละเอียด แน่วแน่เข้าดูต่อดูแล้ว เอาไปเอามาจักรวมจักบ่รวม มันทั้งอยู่จั่งซั้น นี่แหละการฝึกฝนอบรม ฝึกเอา หัดเอา ให้มันได้ โลกซุมื้อนี้มันเดือดร้อน คันเฮาฝึกเข้าถึงความสงบแล้ว โลกอันนี้สิแตกก็แตกไปเถอะ คันจิตเฮามันอยู่ในจิตแล้ว ฝึกฝนอบรมเข้าไป โลกอันนี้สิฉิบหายมลายเป็นจุณวิจุณไปก็ให้เขามลายไป เฮาก็บ่เดือดร้อนอิหยัง เพราะว่าเฮามีที่เพิ่งแล้ว เฮาเข้าถึงจิตเฮาได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้อื่นเพิ่งบ่ได้ เห็นอันอื่นก็บ่ประเสริฐเลิศล้ำ นะ เห็นอันนี้ล่ะจั่งแม่นของประเสริฐ ฝึกเอา หัดเอา เอามื้อนี้เว้าให้ฟัง พอเป็นเครื่องประดับจิตประดับใจ วันพระวันศีลไปฝึกเอาเอง ผู้มีเวลาอยู่วัดก็อยู่ภาวนา ออกจากนี่ไปก็ไปหาย่างจงกรมซะก่อน จั่งนั่งสมาธิ คันออกไปนี่ไปนั่งเลย เดี๋ยวมันก็นอน ย่างจงกรมให้เมื่อยซะก่อน ร่างกายอันนี้เมื่อย จิตก็เมื่อยนำ พอจิตเมื่อยมันก็เป็นเหตุให้มันรวมลงเป็นสมาธิได้ คันสติมันพอดี มันก็รวม เอา ส่ำนี้ล่ะ